แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ห้าสิบห้าการปฏิรูปตามสมควร หนึ่ง ซูหวังซื่อก็ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าปฏิรูป แต่ว่าซูหวังซื่อมีนิสัยส่วนตัวที่คนอื่นไม่มี ในเมื่อนางไม่เข้าใจก็ไม่ได้หาคำตอบให้ลงลึกเพียงแค่ทำตามคำที่ซ่งสือชูบอกก็พอแล้ว เหลือนมไว้จำนวนไม่น้อยส่วนเค้กก็แบ่งเก็บไว้สองสามก้อน ช่วงเวลาพลบค่ำซ่งสือชูเอาวุ้นกระเพาะปลาที่ซื้อจากร้านขายยามา แล้วใช้หินบดวุ้นกระเพาะปลาจนละเอียดแล้วแช่ในน้ำเย็นให้พองตัว สอนวิธีการทำนมให้เป็นวิปครีมแก่ซูซื่อหวังซื่อและซ่งซูซู เดิมทีซ่งซูตั้งใจจะหลีกหนีการตกเป็นผู้ต้องหาจึงไม่ได้เข้าร่วมด้วย ร้านเค้กผลไม้ฝั่งตรงข้ามนั้นทำให้นางเข้าหน้าทุกคนไม่ติด แทบจะไม่มีหน้าทำงานอยู่ที่นี่ต่อแล้ว ผู้ใดจะไปคิดว่าพี่สาวร่วมตระกูลที่เป็นญาติห่างๆคนนี้จะไว้ใจในตัวนางขนาดนี้ ซ่งซูซูกัดฟันตัดสินใจแล้วว่าต่อไปหากเจอเรื่องอะไร นางจะต้องยืนหยัดอยู่ข้างพี่สาวร่วมตระกูลคนนี้ไม่สั่นคลอน วุ้นกระเพาะปลาที่อยู่ในหม้อใช้เวลาแช่ราวๆชั่วเวลาชงชา ใช้ไฟอ่อนๆอุ่นให้ร้อนรอจนกระทั่งวุ้นกระเพาะปลาอ่อนตัว ไม่เหลือการตกผลึกจากนั้นจึงค่อยใส่นมผสมเข้าด้วยกันกับวุ้นกระเพาะปลา แล้วเริ่มทำการคนครั้งใหญ่อีกครั้งระหว่างที่คนก็ใส่น้ำตาลผงลงไป คอยเติมน้ำแข็งลงไปเป็นระยะระยะเพื่อให้เย็นลง จากนั้นคนต่อไปเรื่อยๆตอนที่ทำวิปครีมเสร็จประตูเมืองก็ใกล้จะปิดแล้ว ซ่งสือชูบีบวิปครีมลงบนเค้กโรยผงแป้งที่มีสีลงไปเล็กน้อย หน้าตาเค้กก็พลันเปลี่ยนไปในพริบตา ซูซื่อดมกลิ่นหอมหวานละมุนของวิปครีม หันไปมองซ่งสือชูทีหนึ่งก่อนจะเอ่ยถาม ข้าชิมได้หรือไม่ นี่ไม่ใช่ว่ามีเค้กสามก้อนหรอกหรือ ตัดออกแล้วให้ทุกคนเอากลับบ้านไปคนละหนึ่งชุดให้คนในครอบครัวได้ชิม ถือว่าเป็นสวัสดิการของลูกจ้างร้านเรา เค้กนั้นวางไว้ในร้านแค่วันเดียวก็ไม่สดใหม่แล้ว ซ่งสือชูไม่ใช่พวกหัวการค้าหน้าเงิน เอ่ยปากเพียงคำเดียวก็จัดการแบ่งสรรเค้กให้แต่ละคนเอากลับไป น้องสาวสามีของเจ้าคนนี้เป็นคนดียิ่งนักต่อไปเลิกพูดว่าน้องสาวสามีสูงส่งได้แล้ว ซูหวังซื่อดึงซูซื่อไว้ภายในดวงตาเต็มไปด้วยความอิจฉา นางเองก็อยากมีน้องสาวสามีเช่นนี้เหมือนกัน แต่ว่าคนที่ตระกูลหวังคนนั้นไม่นึกถึงจะดีกว่า ซูซื่อชะงักงันน้องสาวสามีคนนี้ก็สูงส่งจริงๆเพียงแต่บางทีอาจเป็นเพราะชีวิตเจอเรื่องราวหนักหนามามากไป จึงดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากระทันหัน ไม่ใช่แล้วพี่สาวฝ่ายมารดาของนางนี่อย่างไรกัน จะพูดเรื่องนี้ที่นี่เพื่ออะไรนางติน้องสาวสามีน้อยลงแล้วนะ ซูซื่อเงยหน้าขึ้นไปมองซ่งสือชูสีหน้าซ่งสือซูเหมือนจะยิ้มแต่ไม่ยิ้ม ทำให้นางขนลุกซู่ไปทั้งตัว จากนั้นก็ยกเท้าขึ้นมาเหยียบไปบนหลังเท้าของซูหวังซื่อทีหนึ่ง ซูหวังซื่อหน้าเปลี่ยนสีทันทีนางเล็บขบเจ็บราวกับจะฆ่าชีวิตเสียให้ได้ ดึกมากแล้วรีบกลับกันเถิดขืนดึกกว่านี้คืนนี้คงออกจากเมืองไม่ได้แล้ว ซ่งสือชูพูดจบก็หยิบเค้กของตัวเองชุดหนึ่งเดินออกไปด้านนอก ซูซื่อกับซ่งซูซูรีบตามไปทั้งสามคนเดินไปทางหมู่บ้านด้วยกัน ซูหวังซื่อปิดประตูใหญ่ของร้านเสร็จจึงหยิบเค้กที่เหลืออยู่สองก้อนขึ้นมาแบ่งกับหวังเหลียน ชิมกันคนละคำรสชาติดีมากอย่างน่าประหลาด ดูแล้วไม่ได้แตกต่างกับการตีไข่ขาวให้ฟูเท่าใดนัก แต่พอกินแล้วรสชาติมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย ต่อไปต้องตั้งใจเรียนหนังสือกับพี่ซ่งนะรู้หรือไม่ตั้งใจหน่อย ซูหวังซื่อโอบกอดหวังเหลียนไว้ใบหน้าที่ผ่านโลกมาอย่างโชคโชนเผยรอยยิ้มแห่งความสุขออกมา พวกซ่งสือชูทั้งสามคนกลับถึงหมู่บ้านแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านของตัวเอง ซ่งสือชูยังคงมีกู้จิงหยวนมารอรับดังเดิม เมื่อเห็นกู้จิงหยวนยืนอยู่ข้างกายซ่งสือชู ภายในแววตาของซ่งซูซูก็ฉายประกายความอิจฉาออกมา นางเองก็อยากมีบุรุษที่เอาใจใส่เช่นนี้เหมือนกัน นึกถึงพี่ชายหลายคนที่อยู่ที่บ้านถือว่าดีกับนางไม่น้อย แต่กับพี่สะใภ้ในบ้านพวกเขาไม่ลงมือตบตีไม่ด่าทอก็ถือว่าเป็นบุรุษที่ดีแล้ว ถือเค้กเดินกลับบ้านไป เพิ่งเข้าประตูบ้านไปก็ได้ยินเสียงดังโวยวายของเหมาซื่อ น้องสาวอยู่ที่ร้านน้องซ่งสามจะได้เรียนอะไร เด็กสาวดีๆคนหนึ่งต้องอยู่บ้านรอตกแต่งออกไปถึงจะถูก ออกไปด้านนอกนานเข้าอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น ถึงเวลาหาผู้ชายก็หาไม่ง่ายแล้วโดยเฉพาะการที่ไปรวมกลุ่มอยู่กับคนอย่างน้องซ่งสาม ตอนนี้ยังกลับบ้านดึกขนาดนี้ต่อไปไม่แน่อาจทำตัวเหลวไหลก่อเรื่องท้องก่อนแต่งก็เป็นได้ อย่าได้ทำให้ชื่อเสียงของบ้านเราเสื่อมเสียไปด้วย ได้ยินเสียงของเหมาซื่อซ่งซูชูก็รู้สึกว่าพี่สะใภ้สามคนนี้น่าโดนต่อยสักหมัดจริงๆนี่เป็นคำพูดของคนจริงๆหรือ นางก็แค่ไปเก็บเงินคิดเงินทำการทำงานตามปกติทั่วไป ทำไมพอออกจากปากพี่สะใภ้สามก็กลายเป็นเรื่องสกปรกสมมเช่นนี้ ซ่งซูซูเดินเข้าประตูไปพบว่าสายตาของคนในบ้านที่มองนางได้เปลี่ยนไปหมดแล้ว นางรู้สึกเสียใจเล็กน้อยๆแต่ยังคงพยายามปกปิดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ แล้วเอาเค้กที่ถือกลับมาอย่างระมัดระวังตลอดทางขึ้นมาวางไว้ตรงหน้าผู้นำตระกูลซ่ง ท่านปู่เจ้าค่ะเป็นขนมที่เถ้าแก่เนี้ยของพวกเราทำออกมาใหม่ให้ข้าเอามาให้ท่านชิมเจ้าค่ะ หลังจากที่แกะห่อสารไผ่ออกมาแล้ว เผยให้เห็นเค้กที่ถูกตกแต่งด้วยวิปครีมบีบด้านบนวิปครีมยังมีสาลี่หั่นชิ้นบางๆที่ผ่านการต้มมาแล้วแปะอยู่ด้วยเพียงวินาทีแรกที่ได้เห็นก็หิวขึ้นมาทันที เดิมทีชายชราตั้งใจจะปฏิเสธอีกทั้งจะไม่ให้ซ่งซูซูเข้าไปทำงานในเมืองต่อแล้ว ที่จริงแล้วซ่งซูซูกลับมาดึกเกินไปทำให้เขาค่อนข้างเป็นห่วงนัก พลังของคำซุบซิบนินทานั้นคนอายุปูนนี้ที่ใกล้จะลงลงอย่างเขาเข้าใจเป็นที่สุด ข่าวลือสามารถฆ่าคนได้ฆ่าโดยไม่ทิ้งร่องรอย เพียงแต่ทำลายเข้าไปที่หัวใจโดยตรง เขาไม่อยากให้หลานสาวของตัวเองต้องใช้ชีวิตเหนื่อยเกินไป ซ่งซูซูหยิบช้อนส่งให้ชายชรา เขาจึงอดไม่ได้ชิมเข้าไปหนึ่งคำ วิปครีมหวานละมุนละลายในปากอร่อยราวกับลอยอยู่บนเมฆา ก่อนหน้านี้เคยกินเค้กมะพร้าวมาก่อนก็รู้สึกว่ารสชาติอร่อยยิ่งนัก ตอนนั้นถึงกับมีภาพลวงตาว่าบนโลกใบนี้ไม่มีของกินอะไรที่อร่อยไปกว่าเกล็ดมะพร้าวอีกแล้ว ผู้นำตระกูลซ่งกินเข้าไปหนึ่งคำใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยปรากฏรอยยิ้มออกมาให้เห็น อายุมากแล้วฟันของเขาก็ใช้การได้ไม่ค่อยดีแล้วเช่นกัน เหลืออีกเพียงครึ่งเดือนเขาก็จะอายุหกสิบหกแล้ว ลูกหลานสี่รุ่นอาศัยอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน สามารถเรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่สมบูรณ์และเต็มไปด้วยความสุขแล้ว ผ่านงานฉลองวันคล้ายวันเกิดไปก็ตายตาหลับได้แล้ว ทว่าหลังจากที่ได้ลิ้มลองรสชาติความอร่อยของเค้กนี้แล้ว ชายชรารู้สึกว่าเขาสามารถพยายามมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกสักสองสามปีได้ ต้องลิ้มลองของที่ทั้งชีวิตนี้ของเขายังไม่เคยได้กินมาก่อน อร่อยมากจริงๆ สภาพจิตใจต่างไปจากเดิม ความเหี่ยวย่นของริ้วรอยบนใบหน้าคลายตัวทำให้ดูเด็กลงไปหลายปี เหลนมองดูชายชรากินอย่างอร็ดอร่อย ไม่แบ่งให้เขาเลยสักคำน้ำตาก็รื้นขึ้นมาทันที ผู้นำตระกูลซ่งวางช้อนในมือลงแล้วแบ่งให้ลูกแต่ละคนคนละนิดคนละหน่อย จากนั้นก็มองไปทางซ่งซูซูอีกครั้ง สิ่งนี้ทำอย่างไรอร่อยมาก ท่านปู่นี่ต้องเก็บเป็นความลับพี่สะใภ้สามเปิดร้านตรงข้ามร้านพวกเราร้านหนึ่ง ข้าแทบจะไม่มีหน้าไปทำงานกับเถ้าแก่เนี้ยแล้วด้วยซ้ำ ท่านปู่เจ้าคะพวกเราไม่ได้ทำเรื่องอะไรน่าอับอาย ที่กลับมาดึกก็เพราะว่าพี่ซ่งปรับปรุงวิธีการทำเค้กใหม่เล็กน้อย เพื่อที่จะนำมาใช้ดึงดูดลูกค้าเจ้ากะท่านปู่ท่านคิดว่ามีงานที่ดีอย่างการทำเค้กเช่นนี้แล้ว หลานสาวของท่านยังจะไปทำเรื่องไม่ใสสะอาดอะไรอีกหรือเจ้ากะ ปู่เลี้ยงซูซูตั้งแต่เล็กจนโต แน่นอนว่าไม่มีทางทำเรื่องเช่นนั้น ลูกสะใภ้สามต่อไปเจ้าพูดให้น้อยลงหน่อยผู้อื่นยังไม่ทันทำอะไร เจ้าคนกันเองในครอบครัวก็แต่งเรื่องของน้องสาวขึ้นมาเสียเอง คิดว่าทำให้ชื่อเสียงของซูซูเสื่อมเสียแล้วเจ้าถึงจะพอใจกระนั้นหรือ เพียงแค่ผู้นำตระกูลซ่งเอื้อนเอ่ยท่าทีหยิ่งยโสอวดดีของเหมาซื่อก็พลันมาลายหายไป ซ่งซูซูถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งด่านนี้ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว